รมชาติเนี่ยมันน้อยลงแล้วก็เลยว่าจะไปทำโป่งเทียมเพื่อเป็นแหล่งแร่ธาตุแล้วก็สารอาหารให้สัตว์ป่านะครับ
ครับ
มันเป็นการ สร้างสมดุลให้กับป่าด้วย รู้จักโป่งเทียมไหมฮะ
ไม่รู้จักยังไงอ่ะ
โป่งเทียมนี่มันมีลักษณะคล้ายๆกับเหมือนกับเนินปลวกที่มีโพรงนะครับ พวกสัตว์ก็จะเอาหน้าลงไปกินข้างในมันจะมีดินแล้วก็มีน้ำเป็นพวกสารอาหาร เป็นพวกแร่ธาตุแคลเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอะไรพวกนี้ครับใช่จำเป็นต่อสัตว์ป่ามากครับ
ครับ โอ้ยดูดิเขาศึกษามาอย่างดีนะ
ก็ ใช่ตอบแบบสาระมากเลยนะคะ
ไหนอะ อะไรชี้อะไรกัน
เป๊กเป๊กเป๊กชี้ไปทางนุช เป๊กชี้ไปหานุช
นี่เขามาจองที่แต่กี่โมง
อ่าตั้งแต่ห้างเปิด
สิบเอ็ดโมงเปล่า
ตั้งแต่ห้างเปิดเลยทีเดียวอ่าเมื่อกี้มีสาระไปแล้วนะคะ
ต่อด้วยฮะ
ต่อที่คนที่คุณอยากสัมภาษณ์ที่สุดเลยค่ะ
มีมีพิธีกรคู่ที่ฉันฝากมาฮะ มีพิธีกรด้วยคุณอ้นศรีพันธ์เขาฝากมาถามคุณนะฮะ
จริงเหรอพี่
ใช่ค่ะ <laughs> อ่าคุณปั๊บฮะ
ครับ
คุณทำความดีอะไรบ้างฮะ
เฮ้ย เองเดี๋ยวถามเขาดีๆว่าเขาเลือกจะทำอะไร
อ้าวพูดดีๆนี่ไงก็จะได้บอกมาเป็นข้อข้อข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สิบ
อ๋อเหรอ
ทุกคนอย่าตั้งใจมองฉันเสียเซลล์
ครับ
คุณปั๊บฮะ
ครับ
คุณตั้งใจทำความดีอะไรในโครงการนี้ฮะ
เอ่อ
ปีนี้ปีนี้คือปีนี้พี่ปั๊บ
อ้าว
ช่วยชีวิตเลย
มา
ช่วยชีวิต
ช่วยชีวิต
ปีนี้พี่ปั๊บมาปีแรกครับผม
ปีนี้พี่ปั๊บมาปีแรก
ใช่
ผมได้รับหน้าที่ให้มาเป็นพี่เลี้ยงพี่ปั๊บครับปีนี้พี่ปั๊บมาทำดีกับเราครับผมขอเสียงพี่ปั๊บหน่อยครับ
เอาเหรอ พี่บอยดีมาก
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
เพราะบอยเนี่ยมาทั้งหมดสิบห้าปีแล้วนะฮะ
เฮ้ยมันมันเพิ่งมีสิบสองมันเพิ่งมีสิบสอง
เป็นบุกเบิกฮะ
ครับ
ต่อฮะ
ก็เอ่อก็กำลังคุยกับทางพี่อูอยู่ครับว่า
ครับ
จะทำอะไรดีเพราะดูแต่ละโครงการก็ดูลึกซึ้ง ไปหมดแล้วอะไรเงี้ยครับก็
ใช่ เราก็เล็งๆอยู่
กำลังหา ใช่ครับก็ยังคุยอยู่เพราะว่า หาหาทริปหาคิวให้ลงตัวแต่คิดว่าคงจะออกไป ไปที่แบบกันดารหน่อย
กันดารหน่อย
ใช่ครับ
ครับผมไกลๆไปช่วยเหลือ
ใช่ ใช่ครับ
เออเนาะอ่ะก็ต้องติดตาม
ดูจริงจัง ไปเลยนะ
เออเออจริงจังมากจนแบบไม่กล้าสัมภาษณ์ต่อแล้วอะ
ไม่ไม่ไม่
แต่ว่าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะก็
จะได้แบบว่า
ขอโทษ
ก็ลองติดตามดูแล้ว
อะไรนะ
ใช่
กันว่าจะเป็นยังไงนะคะมาที่
พี่เป๊กบอกว่า
บอกว่าอะไรฮะ
ไปกันดารไปบ้านโอ๊ตก็ได้นะครับ
เอา
วัดโอ๊ตอยู่ไหนที่กันดารคะ
ทางเข้าเป็นลูกรังอยู่เลยครับ อ๋อที่ว่ากันดารบ้านโอ๊ตคือไม่ใช่ระยะทางครับนิสัยนิสัยของบ้านมันครับผม
อะไร อ๋อ
อันนี้ก็ถูกครับ ทำไมผมต้องมาอยู่รวมคนแบบนี้ด้วยครับเนี่ย
แหม แหม อ่ะไปต่อกันที่หนึ่งคน
มันช่างร้อกร้ายกันแล้วเกิดเด็กพวกนี้นะคะเอามาที่เฮียห้างทองค่ะมา
ครับ เป็นผู้แทนจากห้างทอง
ห้างทองสิคะเฮีย
ห้างทองห้างทองชื่อว่าอะไรฮะ
ห้างทองแม่กุ้ง
ห้างทองชื่อว่าเงินไทยเจ๊กุ้งฮะแต่เจ๊กุ้งไม่ใช่ชื่อห้างทองเจ๊กุ้งคือชื่อแม่ผม
อ่า
ครับผม
ตอนนี้บาทละเท่าไหร่แล้วคะ
น่าจะประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย มั้งวันนี้
รู้ราคาดีอย่างนี้เลย เห็นไหม
เวลาเราสั่งทองซื้อทองสั่งที่เธอได้เลยใช่ไหม
สั่งได้แต่ต้องไปเอาที่เพชรบูรณ์ สำหรับพี่เอกกี้คนเดียว
ทำไมอ่ะ
ต้องเดินทางนิดนึงไปเยี่ยมที่ร้านหน่อย
เฮ้ยเขาชวนเข้าบ้าน
เออ
เออ
ส่งแรงมา
ปล่อยผ่าน ปล่อยผ่านปล่อยผ่าน
ไปผ่านไปผ่าน
เอาส่งอะไรไป
งั้นเราสาระแล้วกันนะคะแล้วปีนี้เกรซเป็นยังไงบ้างหลังจากปีที่แล้วไปไหนมาครับ
ครับ ครับ ปีที่แล้วผมก็เอ่อรักบ้านเกิดก็กลับไปที่บ้านมา
ค่ะ
ไปเหมือนสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าครับไปสร้างความสนุกสนานไปแจกขนมไปมอบความสนุกให้กับน้องๆอะไรเงี้ย
ครับ ถ้าเราเห็นจากภาพเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยหมดเลย
ใช่ใช่คุณพ่อคุณแม่ไปด้วยเพราะว่าใกล้บ้านแล้วก็เลยเหมือนแบบ จริงๆมันก็เป็นครั้งแรกที่เรารู้ว่าตรงนั้นมีสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเหมือนกัน
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจเพราะว่าสิ่งที่เราไปมอบให้อะน้องๆเขามีความสุขกัน
ครับ
แล้วปีนี้ล่ะคะ
ปีนี้ตั้งใจว่าจะไปเรียกว่าสร้างปะการังเทียม คือโดยส่วนตัวเป็นคนชอบดำน้ำแล้วทุกครั้งที่ ลงไปดำน้ำเราก็จะเห็นแบบปะการังที่มันถูกทำลายครับ
อ๋อใช่
คือพอเราได้คุยกับคนที่ดำน้ำมานานเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยท้องทะเลบ้านเราอะสวยมากแต่หลังจากประมาณสิบปีให้หลังเนี่ยมันถูกทำลายไปเยอะ
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลงไปเริ่มต้นทำอะไรดีๆ ใช่
เออ
นะคะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เกรซก็จะมีส่วนร่วมกับทางสุดสัปดาห์มาถึงอีกคนหนึ่งที่เห็นเกรซต้องเห็นเขานะ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
คะซึ่งตอนนี้เห็นกล้ามก่อนเห็นหน้าด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับโอ้โหฟิตมาก
ช่วงนี้กล้ามใหญ่เหลือเกินพระคุณเอ้ย
ครับผม
กล้ามตอนนี้ตอนนี้ขอชม
เขายังไม่ได้เอ่ยชื่อเลย
เอาเหรอ
เออ
บอย
ร้อนตัว
ร้อนตัวกล้ามใหญ่ในโชว์กล้ามสิครับผม
ร้อนตัวไม่เอาไม่เอาครับ
โชว์กล้ามหน่อย
ทำไมอ่ะเมื่อกี้หลังเวทีโชว์เอาโชว์เอาอ่ะ
ฮะ
โชว์อย่างเดียว
หลังเวที
โชว์เอาโชว์เอาเหรอฮะ
ไม่ใช่
โอ้
บอย
โชว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงไหนอะครับไม่เห็นเลยฮะ
โชว์
บอยเขาให้คุณอ้อมด้วยนะเขาเป่งกล้ามนะให้อ้อมแบบหิ้ว
อ้อม เออ
หิ้วด้วยนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมไม่ได้หิ้วฉันไปเกาะเขาแกฉันหิ้วเขาไม่ได้
เออ เรื่องแรงเยอะ
ครับผมช่วงนี้
คุณเจมส์เจ
ครับผม
เล่นใหญ่ให้เท่าโอ๊ต
ตรงใหญ่
อยู่
ๆตรงใหญ่ๆอยู่ดีๆก็ไปแล้วก็
อยู่ดีๆก็มา ครับ
อ่ะแล้ว
มา
เอ่อ
แล้วปีนี้เป็นไงครับของของจีเป็นไง
ปีนี้ครับปีนี้ผมมี โครงการดีๆครับเรียกว่า Think Cycle Bank ครับผมก็คือธนาคาร
ครับ
Recycle นั่นเองคือปีนี้เนี่ย ในส่วนตัวผมเนี่ยร่วมกับ จี ซี ด้วยนะครับก็จะไปที่ระยองนะครับไปให้เรียกว่าไปให้ความรู้น้องๆเกี่ยวกับการ Recycle หรือว่าการที่จะนำทรัพยากรของเราที่มีอยู่เนี่ยนำกลับมาใช้ใหม่ให้ได้มีประโยชน์สูงที่สุด
ค่ะ
ปีนี้เลยครับเรื่องนี้เลยของผม
ครับ
ใช่ก็
จะเริ่มประมาณเดือนไหนฮะหรือว่ายังไง
ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นเตรียมงาน
เตรียมงานกันอยู่
เตรียมงานอยู่ครับ
เออต้องติดตาม
เนี่ย ส่วนหนึ่งก็เหมือนเสื้อที่เราใส่อยู่เนี่ย
ใช่ใช่
ครับ
ใช่ครับผม
แหละก็เป็นส่วนหนึ่งของ จี ซี ในวันนี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งนะคะที่จีเขามีส่วนร่วมทีนี้เราเหลืออีกสองคนที่นั่งอยู่
ใช่
เราจะไปทางไหนก่อนเพราะว่าสองคนนี้ก็ไม่ปกติทั้งคู่เลย
เราก็ต้องไปกับอีกคนหนึ่งก่อนคนที่
ปกติกว่าเนาะ
ปกติกว่า
เอาคนปกติกว่าก่อน
อ่าปกติกว่า
นั่นคือผมเอง
คนปกติกว่าคิดว่าเป็นใครเหรอเอ้ย
แล้วเขาอยู่กับเรามาเป็นปีที่สองแล้วด้วยนะฮะ
สองนะคะถ้าปกติกว่าแล้วปีที่สองคงไม่ใช่แกละค่ะคุณบอยค่ะ
ใช่เพราะบอยสิบสองปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
อ่ะ เป็นบริชอร์
เอาไปปล่อยไปก่อนเอกเอก
เธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเดินเล่นแป๊บหนึ่ง
เธอจะไปสัมภาษณ์
น้องน้องเดี๋ยวพี่ไปเดินเล่นแป๊บหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยกลับมาใหม่ spoil นุชแป๊บหนึ่ง ให้นุชได้คิด อ่ะเดินเล่น
เธอไปกินปูสดไป
เนี่ย ไม่น่าเอาผมไปต่อเป๊กเลย
แป๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดตอนประกาศชื่อผมอะขอเศษเสี้ยวแบ่งไว้ให้ผมนิดนึงนิด
เดี๋ยวฉันจะเข้าแบบใหญ่ๆเลย
ได้ได้ ฉันว่าได้ฉันว่าได้ ทุกคนใจดีทุกคนจะทำให้
ใช่
นะคะเอาไงอ่ะพี่เอกสัมภาษณ์น้อง
ครับผม
ครับนี่เป็นปีที่สองใช่ไหมครับ
ปีที่สองครับ
เล่นแบบอ่ะ
ฮะ
เป็นไงบ้างปีนี้
ปีนี้ดีใจครับดีใจที่เชิญมาอีกรอบหนึ่ง ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเขาเชิญออกมา
ก็จะมาอีก
ถ้าเขาไม่เชิญ
ก็จะมา
ดีมาก
น่ารักน่ารัก
เราต้องมาไม่ว่าเขาจะเชิญหรือไม่เชิญ
ต้องมาต้องมาครับใช่ครับใช่ครับ
แต่เราจะเชิญคุณทุกปีคุณจะมาไหม
ดีครับมาครับมาครับ ขอมาด้วยได้ไหมครับ ซึ่งปฏิบัติภารกิจดีหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ขอมาด้วย
ทำไมทำไมคุณดูไม่แน่ใจอะครับ
อยากลงปกครับ
ชอบจัง ดีมากเลย
ครับ อยากอยากลงปกสุดสัปดาห์บ่อยๆ ครับ ครับ
ได้ลองสิปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ยังดี
ครับ ก็ลงปุ๊บแล้วก็ไปทำภารกิจ แต่ดีไม่ดีไม่รู้ได้ลง
ฉันชอบจังเลยอ่ะ
ปีนี้เราได้พูดคุยกันหรือยังว่าเราจะไปโครงการไหนยังไง
ก็เป็นการเตรียมงานนะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะไปทำอะไรดีครับ
ครับ เตรียมมาตั้งแต่เดือนไหนแล้วครับ
เอ่อ เตรียมมาสักพักหนึ่งแล้วพี่
สักพักหนึ่งนะฮะ
ครับครับ
เท่าที่พูดคุยเนี่ยเตรียมตั้งแต่ธันวาคมตอนนี้ไม่เสร็จเลยนะคะ
ใช่ครับยังไม่รู้ว่าจะไปไหนดี เพราะว่าจริงๆแล้วมีที่หลายที่ในประเทศไทย
ก็คุณชอบอาบแดดไง
ที่ อ่าอาจจะเป็นทะเลก็ได้จริงๆมันมีอีกหลายที่นะครับ
ใช่
ที่ยังมีปัญหาอะไรเงี้ย ถ้าเราแบ่งร่างได้เราก็อยากจะไปช่วยหลาย ๆ ที่
นี่ไงนี่ไง
ถ้าคุณแบ่งร่าง
นี่ไง
ถ้าคุณแบ่งร่าง คุณจะให้อีกร่างหนึ่งชื่อว่าอะไรครับ
คุณช่วยคิดหน่อยสิ
อ่า อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะ พิกกี้เหรอ
พิกกี้พิกกี้
อ๋อพิกกี้ อ๋อเพ็กกี้กับพิกกี้
เฮ้ย
พิกกี้
ผม ผลิตโชค คุณผลิตโลก
โอ๊ย
อ๋อไม่คุณผลิตโชค ผมอยากผลิตลูก
อ่า โอเคครับ
บอกแล้ว
แล้วแต่ครับ
บอกแล้ว และนี่ดูอีปั๊บอีปั๊บจับมือแปลว่าข้างในลึกๆอีปั๊บคิดแบบเดียวกัน
เอ้ย
แต่มันแค่นั่งเก๊กเป็นคนดีอีปั๊บอีปั๊บ
อะไรอ่ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่อ่ะ อ่ะต่อต่อเบคต่อ
ใช่ ครับก็ปีนี้เอาตรงๆก็ยังยัง
ไม่เอาไม่เอาตรงๆเอาไม่เบี้ยว
เอาเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวคือยังนึกไม่ออกเลย
แล้ว
จะไปไหนดี ถ้ามีที่ไหนแนะนำบอกด้วย
เราไม่รู้อ่ะเป๊ก
อ๋อเหรอ
เป๊กเป๊กพึ่งใครก็ได้อย่าไปพึ่งอีบอย พึ่งทุกคนได้หมดเว้นบอยคนเดียว
พี่ถ้ามีที่ดีๆบอกด้วย
ผมก็เตรียมมาพร้อมๆกับพี่เลย
เอาเหรอ
ยังเตรียมอยู่
เอาเป็นว่าได้ที่ไหนเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีครับ
ต้องติดตาม
ใช่ครับแต่ว่าปีที่เราไปเอ่อประเทศพิษณุโลกมา จังหวัดพิษณุโลก
กำลังจะช่วยพอดีเลย จังหวัดพิษณุโลก
จังหวัดพิษณุโลก
ใช่
นะครับไปอำเภอหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งานเขาเยอะ
กูเอ่อไปอำเภอหนึ่งมา เออ ก็ไปช่วยโรงเรียนที่เออเขากันดาร
โรงเรียนมีชื่อว่า
โรงเรียน
โรงเรียนหนึ่ง
โรงเรียนเขากันดาร
โรงเรียนเขากันดาร
โรงเรียนหนึ่ง
เราก็ซื้อของมาให้เขาแล้วก็ไปช่วยเอ่อติดพัดลม ไปปลูกผักไปสร้างห้องน้ำไป ไปทำอะไรที่เราจะสามารถทำได้ครับช่วยเขาที่สุดครับ
ดีแล้ว
ดีสิครับ
ฉันก็ชมอยู่ไง
อันนี้อันนี้มันก็ต้องดีสิครับ
ดีสิครับ
พี่คุยอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ไม่รู้
อยากรู้เรื่องด้วยครับ อยู่ข้างหลังไม่รู้เรื่องเลยครับ
ไม่เป็นไร อย่างนี้แหละน่ารัก
ครับ
อ่ะ เอาแล้วพวกเรา
ถึงคนสุดท้ายละ
เราคุยกับเบคเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้
อ่ะ แล้วเป๊กคุยกับแกเรียบร้อยหรือยังแกคุยกับน้องเรียบร้อยเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มาถึงคนสุดท้ายแล้วพวกเราอะ
ไอ้ส่ง
และคนคนนี้นะฮะ
ส่งใหญ่ให้น้องสิ
ใช่ต่อเนื่องจากเป๊กผลิตโช